นี่ค่ะมาคลิปนี้มาดูเหรียญจาก FC นะคะ ส่งมาจาก FC มาดูคือเหรียญที่ส่งมาในวันนี้นะคะ ไม่ได้ส่งมาขายนะคะ ขอบอกคือส่งมาเพื่อที่จะแลกกับ เหรียญ ที่ป้านาถมีที่เขาไม่มีนะคะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนคือเหรียญที่ส่งมาในวันนี้นะคะ เป็นเหรียญ10 บาทปี 41 42 34 เหมือนที่ป้านาถประกาศรับซื้อเลยนะคะเนี่ยค่ะ10 บาทปี 41ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 80 บาทนะคะ ตามนี้เลย 42 41 34 เสร็จแล้วนะคะ เจตนาของ FC ท่านนี้นะคะคือ ส่งเหรียญมาเพื่อที่จะแลกกับเหรียญที่ระลึกที่เขาขาดอยู่ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน เหรียญที่เขาขาดอยู่คือเหรียญที่ระลึก10 บาท2สีใช่ไหมคะเขาใส่แผงแล้วบางเหรียญเขาขาดเขาก็ถ่ายรูปเหรียญถ่ายรูปแผงส่งมาที่ช่องที่ไม่มีเหรียญนะคะเขาก็ให้ป้านาจัดให้นะคะ ทั้งหมด19เหรียญป้านาก็จัดแล้วก็บวกลบคูณหารราคาก็ใกล้เคียงกันค่ะนะคะ ส่งมาแลกนะคะ ไม่ได้ส่งมาขายค่ะทุกคนนะคะ เหรียญที่ FC ชื่อคุณพันลบนะคะ หรือในโปรไฟล์นั้นคุณประกาศส่งมาแลกนะคะ ก็จะมี10 บาทปี 2541 ตามประกาศที่ป้านารับซื้อเลยนะคะเนี่ยค่ะที่ป้านารับซื้อเขาเห็นแล้วว่าป้านารับซื้อเหรียญนี้ และป้านาก็มีเหรียญที่เขาอยากได้ค่ะเขาจึงส่งมานะคะ10 บาทปี 41ป้านารับซื้อเหรียญละ80 บาท แล้วก็มี10 บาทปี 2553ป้านารับซื้อเหรียญละ20 บาทเขาก็ส่งมานะคะ แล้วก็เหรียญ10 บาทปี 2534 2542ค่ะ10 บาท 2542ป้านารับซื้อเหรียญละ20 บาท แล้วก็10 บาทอะไรกัน10 บาท 2534ป้านารับซื้อ30 บาทเนี่ยค่ะเขาส่งมาประมาณเนี่ยค่ะจำนวนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวป้านาก็จะเช็คว่าเหรียญไหนเท่าไหร่บวกลบคูณหารแล้วก็จะจัดที่เขาขาดส่งให้นะคะ ทุกคนทำแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนเอามาแลกค่ะเอามาแลกไม่ได้เอามาขายนะคะ เอามาแลกเหรียญที่ท่านขาดค่ะได้ค่ะฟังชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะป้านาพยายามพูดบ่อยมากนะคะ เหรียญที่ป้านารับซื้อและช่องทางการติดต่อนะคะเพราะทุกคนจะถามมากเลยว่าติดต่อได้อย่างไรเจอได้ที่ไหนอะไรอย่างไรนะคะ ถามมาเยอะมากอะตอบทุกคลิปอะค่ะเท่าที่มีโอกาสได้ตอบนะคะ ช่องทางการติดต่อก็คือนะคะ เพิ่มเพื่อนมาในบ้านเขียวนะคะสำหรับคนอยู่ไกล นะคะป้านาถรับเพื่อนนะคะ ท่านถ่ายรูปเหรียญที่ท่านมีส่งมาในบ้านเขียวให้ป้านาถกันนะคะ ให้ป้านาถดูแล้วนะคะ รับก็บอกว่ารับราคาเท่าไหร่ก็บอกไป ถ้าไม่รับก็บอกเลยว่าไม่รับได้ไม่ต้องเสียเวลาท่านนะคะ ตกลงราคาซื้อขายถ้าท่านพอใจในราคาที่ป้านาถให้นะคะป้านาถให้ที่อยู่ไป ท่านส่งของมาของถึงป้านาถโอนเงินให้ท่านทันทีนะคะของถึงเช็คของตรงปกนะคะเช็คของถูกต้องโอนเงินทันทีทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ต้องทำใบใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่มีการทำใบใดๆทั้งสิ้นค่ะ นะคะ ตามนี้เลยชัดเจนนะคะ ค่ะเน้นย้ำเหรียญที่ป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญที่รับซื้อถามกันจังเลยเหรียญรับซื้อเหรียญอะไรบ้างนะคะเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆเนาะเขาจะเพิ่งมาติดตามนะคะเหรียญที่รับซื้อนะคะของป้านาถนะคะสายเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนก็คือสตังค์ทอนที่ป้านาถพูดอยู่ประจำนะคะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นนั่นแหละค่ะแบบนั้นเลยนะคะป้านาถพูดพยายามที่จะได้ให้จำง่ายๆนะคะ รับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นถ้าเจอพศนี้นะคะเนี่ยค่ะ41นะคะ2541ขายได้ทันทีในราคาเหรียญละ80 บาทค่ะเหรียญ10 บาทปี2541นะคะถ้าท่านใดมีท่านใดต้องการขายส่งมาขายป้านาถได้เลยนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ80 บาทตำหนิอะไรตรงไหนไม่ต้องดูเลยนะคะก็เป็นเหรียญปกติเลยนะคะเหรียญ2541ปกติทุกอย่างเลยนะคะดูเพียงพศเท่านั้นค่ะขายได้เลยนะคะ80 บาทง่ายๆเลยนะคะรับสตังค์ทอนมาก่อนที่จะใช้ไปเพียงพลิกดูพศเท่านั้นเองนะคะถ้าเจอพศ41ได้80 บาท31ยิ่งได้เยอะกว่านะคะ31ได้ถึง500 บาทเลยนะคะทุกคน